สวัสดีครับ อยู่กับผม อาร์ต พินพี ในรายการ Diamond TeenVision นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเยี่ยม YouTube ของผมนะครับ ก็คือหน้าจอ YouTube ของผม ช่องของผมนั่นเองนะครับผม
อื
วันนี้ไม่มีอะไรทำ
ม โอ้
คืนนี้ก็อย่าลืมติดตามรายการ Art Pin Zone นะครับ อาจจะมีเวลาถ่าย โอ้เดี๋ยวไม่ได้เข้า YouTube นานเลย มีอะไรมาบ้าง เดี๋ยวขอเช็ค YouTube ก่อน ครับมันก็เหมือน Facebook นั่นแหละ เช็คไป โอเค มา งั้นผมก็เข้าไปที่ช่องของผมนะครับ ช่องของฉัน ผมก็เปลี่ยนหน้าจอเป็น Nyan Cat and the Titan เรียบร้อยแล้ว โอ้ยไม่ใช่ Nyan Cat and the Diamond TeenVision ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการ หลายคนอาจจะเห็นว่าทักษะการแต่งภาพโอเคดีอย่างผม ผมก็จะมาแต่งภาพให้ดูด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ อุ้ย มาแล้ว เมื่อกี้ใครได้ดูคลิป Sweat Survival เมื่อกี้ด่านชัดมากนะครับ เอาชีวิตรอดจากผีดิบก็ไปดูกันซะ นี่ก็นะครับ นี่ก็มา มาดูช่อง นี่ครับผม นี่ก็คือรายการของผมนะครับผม เรามาเริ่มตั้งแต่ Sweat Survival ที่ถ่ายไปก็เป็นรายการใหม่ ที่ถ่ายไปไม่นานก็คือเมื่อกี้สักพักนี้เองก็ประมาณ เก้า นาทีที่ผ่านมานะครับผม
ก็เพิ่งลงด้วย
นะครับ แล้วก็รายการ My Server แบบนึงนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ อันต่อไปก็ Onet TeenVision ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับ อันนี้ก็ My Server ทำอะไรสอนทำยาหายากต่างๆ เช่น ยา ยาแบบ
เดี๋ยวสอนมันจำได้
ยาว่ายน้ำแบบเวลาดำน้ำแล้ว น้ำจะลดไอเนี่ย เวลาดำแล้วเสร็จปุ๊บฟองน้ำจะไม่ลดนะครับ หรือยาตาบอดที่เราเห็นในแบบมินิเกมหรือแมปอะไรอย่างนี้นะครับ ที่เกี่ยวกับผี เช่นแมป Slender อะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปแล้วก็มีอ๋อการใช้บล็อกคำสั่งก็ดูได้เลยนะครับ ว่าการใช้บล็อกคำสั่งเสกของใช้ spawn point ใช้ในการให้ เอ็กซ์ พี ยังไงทำ weather ยังไงเรามาดูนะครับ ต่อไปก็อันนี้ก็ถ่ายทำเล่นๆระหว่างโดเรมอนปะทะไก่ย่างนะครับผม ถ่ายเล่นๆกัน ต่อไปก็ Diamond TeenVision อันต่อไปก็ The Simple Tablet นะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวข้อง อันนี้ก็ episode เดือนสามแล้วนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว The Simple Tablet หายไปไหนอ๋อ อ๋อ
เออรถไปเร็วๆดิรถ
โอเค ต่อไปก็ My My Server นะครับ ก็เล่น Minecraft Edition Pocket Edition เกมสัตว์นะครับ ต่อไปก็ Diamond TeenVision หก เกมยอดฮิต อันที่ห้า รออันที่หกมานะครับ ว่าจะเกมอะไร Diamond TeenVision ล้อเลียนนัดของน้องนัชชานะครับผม ก็ไปดูกันได้เลยนะครับ ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่มั้ง รายการ Art Pin Stone ก็หนึ่ง สอง สามเรียงเข้าไป ต่อไปก็ My Server Promote Serve สอง เจ็ดจุดสองห้าสี่จุดหกสามจุดสองสองสี่ เวอร์ชันสองสองเวอร์ชันหนึ่งจุดหกจุดสองนะครับ เดี๋ยวได้เขียนเวอร์ชัน แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ามันอัปเดตเวอร์ชันหรือยังนะครับ ต่อไปก็ น่าจะอัปเดตเวอร์ชันแล้วนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานเลย ต่อไปก็ My Server Left four Dead นะครับ แบบ Minecraft เถื่อนนะ ต่อไปก็ My Server มาเมืองแห่งการตะลุย Minecraft My Server M เอ็ม เอส City หรือ My Server City กับ แดน ที ดี เอ็ม นะครับ แล้วก็ My Server แบบ Mod Creative ช่วง Mod Creative ของ Iron Man กับ Batman ใน My Server นะครับผม ใน เอ็ม เอส City ต่อไปก็ My Server Iron Man กับ Batman ปะทะกับ Ender Dragon นะครับผม แล้วก็ไปเมือง เอ็ม เอส สอง กับเมือง Single Land มันมากมั้ง ต้องไปดูนะครับผม ต่อไปก็ Diamond TeenVision ภาพ Diamond นะครับ ก็ไร้สาระนะครับ ต่อไปก็ Diamond TeenVision หก เกมยอดฮิตนะครับ เลื่อนให้ดูก็ได้ Diamond TeenVision หก เกมยอดฮิตเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Diamond TeenVision เลยมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ ต่อไปก็ My Server ตะลุยด่านคราฟแซดนะครับ มีตอนเดียว งั้นผมก็จะขอแก้ไข แล้วก็ครั้งแรกที่ได้เห็นเราทางรายการ ทางรายการได้แก้ไขนะครับผม โอเค เราก็จะแก้ไขกันแค่นี้นะครับ เนื่องจากตัวด่านได้ลบไปแล้ว ครับ แล้วก็โอเค มันยังไม่แก้ไขอ่ะ
เกมเถื่อนมาทำไมวะเกม
อ๋อ แก้ไขแล้ว
ไม่เถื่อนและออนไลน์ด้วย
อ๋อ ถ้ารีแล้วมันจะไอ้นี่ เราต้องกดใหม่
อุ้ย
ต่อไปก็ โอเค งานต่อนะครับ แป๊บนึงนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปไหนหรือไม่ทันคลิปไหน ก็มาดูได้นะครับ เบาๆหน่อยครับ แล้วก็อันต่อไปเลมีกี่ชิ้นก็ไปดูได้นะครับ อันนี้ก็ Diamond TeenVision หก เกมยอดฮิต ก็ไปดูกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็ The Kimber Tablet ก็ไปติดตามชมกันได้นะครับผม แล้วก็นี่ Diamond ที วี วัยเด็กวันเด็กวัยทีนสองช่วงนะครับ ก็ไปดูกันนะครับผม ว่ามีอะไรกันบ้าง ช่วงวันเด็กนะครับ ต่อไปก็ My Server นะครับ My House แบบบ้านนะครับ ตรงนี้ My Server My House แบบเราไปเล่นบ้านตอนที่สอง ซึ่งเราจบไปแค่นี้นะครับ ตอนที่สองของตอนนี้ แล้วก็ My Server คุยข่าวเรื่อง Diamond ที วี นะครับ ก็ครั้งแรกเลยมั้ง ซึ่งไม่มีคนดูนะครับ ต่อไปก็ Diamond TeenVision เพราะมันไม่ค่อยมีสาระหรอกนะไร้สาระไปวันๆอะ Diamond TeenVision The Kimber Tablet ตอนที่หนึ่งเลยนะครับผม แล้วก็ My Server เมืองใหม่ Stone Land นะครับผม ไปเมือง Stone Land ซึ่งมีคลิปเดียวที่ถ่ายมาแล้วก็ Jack Craft ที วี ซึ่งเป็นรายการเก่ามาก และก็รายการนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ มีแค่นี้เนื่องจาก skin มันเปลี่ยนก็เลยไม่ได้ใช้เลยนะครับ แล้วก็ Diamond ที วี เล่นเกม Dragon City นะครับผม เกมใน Facebook แต่ผมเล่นในแท็บเล็ต แต่ก็เชื่อว่าใน Facebook อยู่ดีนะครับ ต่อไปก็ Slender ตอนที่สองเลยนะครับ ก็ไปดูกันได้อะแล้วก็ My Server ไป Single Land สวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วก็ Diamond TeenVision สวัสดีชาว Diamond แล้วก็ขออภัยในวันปีใหม่ Single Land นะครับผม แล้วก็ My Server สอนเปิดแลนแบบง่ายๆ แล้วก็ชมวิวในเซิร์ฟอะไรนะครับ ตอนนั้นไม่มีเน็ตมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ My Server มา Single Land นะครับผม แล้วก็ว่า Single Land เป็นยังไง Diamond TeenVision พร้อมหน้าพร้อมตาก็เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะครับ แล้วก็ My Server วิ่งหนีเร็วก็คือตอนแรกๆเลยนะครับ ของรายการ My Server ที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อกันนะครับ แบบตั้งชื่อเป็นทางการก็รีบถ่ายรายการนะเพราะเข้าเซิร์ฟได้แรกๆเลยก็เลยถ่ายรายการนะครับ ก็ Left โฟร์ Dead ถ้าสังเกตดีๆผมไม่ค่อยเล่นแบบหลายคนนะครับ เพราะเล่นไม่เป็นตอนนั้น แล้วก็เล่นแบบ พี บี ครั้งแรกเลย แล้วก็คลิปแรกคลิปเดียวเลยนะครับ พอเสร็จแล้ว ต่อไปก็วันพอไปสามช่วงเลย แล้วก็ครับ แล้วก็รายการคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ยอดวิวดูเยอะสุดก็คลิปนี้นะครับ ก็คลิป Cat of Can นะครับ โปรโมทเกม ตอนนั้นเกมนี้มันมาอยู่ในเครื่อง เอ้ย แบบเป็นคลิปอะอยู่ในเครื่องนะครับ ต่อไปก็ Jack Craft ที วี คลิปที่สองของ Jack Craft ลุย Nether เจอ Glowstone นะครับ ต่อไปก็ Jack Craft ที วี อีกแล้ว แนะนำตัวละครใน Minecraft ของ Jack Craft ที วี แล้วก็ Diamond TeenVision หกเกมยอดฮิตไปสองช่วงนะครับ แล้วก็ Diamond TeenVision มาเล่นเกมคอมซอมบี้ แล้วก็คุณคิมเปอร์มาครั้งแรกใหม่ๆ แล้วก็คลิป Wither Boss ซึ่ง Wither Boss ขอบอกนะคะว่า Wither Boss ไม่ได้เล่นนานจริงๆ เราสร้างด่านกันอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็เราเลยที่เรากลับมาเล่น หนึ่งจุดหกจุดสอง เพราะ Wither Boss เนี่ยแหละ แล้วก็เพื่อนคุณฟุกแนะนำให้เล่นเซิร์ฟแล้วผมก็เลยให้เขาเข้ามาอยู่ด้วย ซึ่งยังตอนนั้นยังไม่ให้เขาอยู่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็กะอยากไล่เขาอยู่แล้วนะ เพราะเขาทำไม่ดีกับเซิร์ฟ เอ้ยทำไม่ดีกับรายการ แล้วก็คลิปต่อไปนะครับก็ Slender ตอนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ Harlem Shake ไม่มีเพลงนะครับ ตอนนั้นไม่รู้จักเพลงแต่เต้นเป็น ครับ แล้วก็คลิป Big Head Bass นะครับ เกมนั้นโอ้เกมไม่ได้พูดคำว่า Big Head Bass นานมากแล้ว ตอนนี้ตัวเกมเล่นไม่ได้แล้วนะครับ เป็นไรไม่รู้เข้าเล่นไม่ได้เลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายรายการเกมนี้นะครับ จากเกมที่ชอบก็ตอนนี้ก็อันนี้แล้วไม่ชอบละ ต่อไปก็ Diamond ที วี Creeper Run นะครับ แกล้ง Creeper แล้วก็วันเกิดของ Slender Web คลิปที่สองนะครับ แล้วก็ Dungeon Bit เกมของไทยเรา ไม่ใช่เกมไทยหรอกนะครับ แต่ผมไทย นะครับ ไม่ใช่เกมไทยหรอก แต่ผมถ่ายนะครับ อ๋อนี่ก็คือหน้า YouTube ของผม เข้าไปดูใน playlist ต่างๆนะครับ โอ เน็ต TeenVision ก็เข้าไปชมได้นะครับว่ามีอะไรบ้าง ในช่องทางของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ทาง Facebook เราก็ไม่ค่อย เอ้ย กดผิด เราก็ของ นี่ก็หน้าจอเดสก์ท็อปผมนะครับ ปิดเฟซแล้วกัน นะครับ มา เดี๋ยวผมก็ไปแต่งรูป เดี๋ยวผมจะใช้ทักษะการแต่งรูปให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องดูระยะเซนติเมตร ใครที่จะทำรูปหน้าปกอย่างนี้ไม่ได้ ผมขอใช้สูตรการแนะนำก็กดที่แก้ไขหน้าปกช่องนะครับ พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะเห็น ระดับความ กว้างยาวสูงเท่าไหร่ก็แค่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะเซนติเมตรมั้ง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณกรอบนี้ ก่อนอื่นใครที่ทำไม่ได้หรือว่าเอารูปจากอินเทอร์เน็ตมาก็ก่อนอื่นมาที่เว็บเพนในการวาดต้องมีทักษะฝีมือในการวาด แล้วก็ตรงข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ก็ได้ คุณจะได้เห็นกัน นี่ครับ ข้างล่างนี้ก็จะมี ระยะ เราก็วัดระยะให้มันเท่ากับ กรอบกระดาษที่คุณจะเอามาทำนะครับ ก็ตีให้แล้วก็วาดกดเซฟแล้วก็บันทึกอะไร ลงไปแล้วก็มาลงใน YouTube นะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการถ่ายเลยแล้วกัน วันนี้ผมจะมา ทำเอาแทรกรูปแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เออคิดมากอยู่ได้
เดี๋ยวผมต้องขยายรูปก่อน โอเค ต่อไปเอารูปสี เอาสีเขียวแล้วกัน เอ้ย ไม่ต้องเอา ไม่ได้ดิ อ่ะ อ่ะ โอเค ต่อไปก็แทรกรูปนะครับ เดี๋ยวต้องแทรกรูป diamond ก่อน เป็นอันดับแรก นะครับผม เดี๋ยวรอก่อนครับมันช้า คอมผมช้า ดูได้เลยครับ ไฟล์ผมไม่มีอะไรที่ไม่เหมาะสมแน่นอนครับผม ไฟล์ผมมีแต่ไร้สาระนะครับ ไม่ต้องกลัวแน่นอน นะครับผม โอเค ประมาณนี้ก็พอเนาะ ใหญ่ไปเปล่า
ไม่น่าแกะแผลเลย เจ็บ
ประมาณนี้แล้วกัน